เข้าสู่การนำเสนอผลงานสำหรับอำเภอแรกในวันนี้เลยนะฮะ เรียนเชิญทุกท่านพบกับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับกราบเรียนท่านคณะกรรมการตัดสินการประกวดอำเภอ TO BE NUMBER ONE ที่เคารพกับผมนายสันติพงษ์สมศรีในอำเภอเขื่องในพร้อมด้วยทีมอำเภอเขื่องในขอนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE อำเภอเขื่องใน ภายใต้วิสัยทัศน์เขื่องในเมืองแห่งความสุข เยาวชนเก่งดีมีสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด จากการวิเคราะห์ปัญหาในเด็กและเยาวชนอำเภอเขื่องในที่ผ่านมา พบว่าปัญหาเรื่องยาเสพติด การสูบบุหรี่ และปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรมีแนวโน้มสูงขึ้น จึงน้อมนำโครงการ TO BE NUMBER ONE มาใช้ในในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยมีเด็กและเยาวชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติกำหนดให้โครงการ TO BE NUMBER ONE เป็นงานในระดับนโยบายที่ทุกพื้นที่ต้องปฏิบัติ ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน โดยมีแนวทางบริหารจัดการสู่ความสำเร็จของโครงการ TO BE NUMBER ONE ดังนี้ ขับเคลื่อนการดำเนินงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วน แต่งตั้งคณะกรรมการ TO BE NUMBER ONE ทุกระดับ ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนงานดำเนินงานอำเภอ TO BE NUMBER ONE ในระยะสั้นและระยะยาว ประกาศเป็นวาระอำเภอ TO BE NUMBER ONE สอง สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE ครบตามยุทธศาสตร์หลักปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบหก โครงการ รวมงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน สองล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท จัดประชุมเพื่อกำกับติดตามงานทุกเดือน สาม กำหนดนโยบายการดำเนินงานตำบล TO BE NUMBER ONE ทุกตำบล และจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ในชุมชนสถานศึกษาและสถานประกอบการ สี่ จัดตั้งศูนย์ประสานงานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขื่องใน เพื่อจัดเก็บและเชื่อมโยงข้อมูลกับเครือข่ายในการขับเคลื่อนโครงการ ห้า พัฒนาการดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE ภายใต้ สาม ยุทธศาสตร์หลักอย่างต่อเนื่องดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด กำหนดให้ทุกวันพุธเป็นวัน To be Number One โดยทุกภาคส่วนจะสวมเสื้อ To be Number One มีการรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ วิทยุชุมชน หอกระจายข่าว เฟซบุ๊ก ไลน์ และแกนนำ To be Number One มีแผนการดำเนินงานของอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับ สาม ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ To be Number One มีแผน สาม ปีและ ห้า ปี มีการดำเนินงานตามแผนตามระยะเวลาที่กำหนดครบทุกโครงการ เป็นสมาชิกวารสาร To be Number One จำนวน สามสิบสอง หน่วยงาน คัดเลือกแกนนำสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรม To be, To be Number One ระดับจังหวัดทุกปี อบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำศูนย์เพื่อนใจ To be Number One อบรมนักเรียนเข้มข้นในโรงเรียนจำนวน สิบสอง แห่ง สนับสนุนให้มีการจัดตั้งชมรม To be Number One ในสถานศึกษาจำนวน สิบสอง แห่ง ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก สี่พั สองร้อยแปดสิบ คน จะตั้งชมชมรมในชุมชนจำนวน สิบแปด ชมรม ครอบคลุมทุกตำบล มีส่วนร่วมในการอำนวยความสะดวกและสนับสนุนกิจกรรม To be Number One ทุกประเภท มีกิจกรรมอบรมสมาชิกและแกนนำ To be Number One ในสถานศึกษา สถานประกอบการ ครอบคลุมทั้ง สิบแปด ตำบลจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน สร้างค่านิยมโดยมุ่งมั่นให้เยาวชนมีเป้าหมายชีวิต เป็นคนดี คนเก่ง เป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด ประกาศนโยบายอำเภอ To be Number One อย่างเป็นทางการ
ยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจแก่เยาวชน การพัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิก มีระบบการค้นหาคัดกรองผู้ใช้สารเสพติดในชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการ พบสารเสพติดร้อยละ แปดจุดเจ็ดสี่ มีการจัดค่ายฟื้นฟูจิตใจ ใครติดยายกมือขึ้นในระดับอำเภอจำนวน สี่ ครั้ง มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ ใครติดยายกมือขึ้นและเข้ารับการบำบัดตามระบบจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ราย บำบัดครบจำนวน หกสิบสอง ราย คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหกสอง ไม่กลับมาเสพซ้ำจำนวน ห้าสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดหกห้า ได้รับการส่งเสริมอาชีพและการศึกษาร้อยละร้อย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานค้ายาเสพติดในระดับอำเภอ โดยกระบวนการค้ายาเสพติดทุกปี มีการจัดค่ายฟื้นฟูจิตใจแก่สมาชิกในโครงการใครติดยายกมือขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยชุมชนเป็นศูนย์กลางเพื่อคืนคนดีสู่สังคม มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่มีคุณภาพในสถานศึกษาจำนวน สิบสอง แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย ประชาสัมพันธ์รับสมัครสมาชิก To be Number One ผ่านช่องทางออนไลน์ ป้ายประชาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมสร้างกระแสในวันสำคัญต่างๆ มีการบำบัดผู้ติดยาเสพติดในชุมชน ส่งเสริมให้โอกาสผู้ติดยาเสพติดในโครงการใครติดยายกมือขึ้น โดยมีชุมชนต้นแบบคือชุมชน To be Number One บ้านท่าไห
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด อำเภอเขื่องใน มีการจัดเก็บข้อมูลจำนวนสมาชิก To be Number One เป็นปัจจุบัน มีสมาชิกอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน สองหมื่นห้าร้อยสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด และมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปี มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาครบ สิบสอง แห่ง มีชมรม To be Number One ในชุมชน ได้รับคัดเลือกเข้าประกวดชุมชน To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่ง ชมรม คือ ชมรม To be Number One บ้านท่าไห มีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ไขพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของเยาวชนในอำเภอ ส่งผลให้เยาวชนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดลดลง โดยในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เยาวชน หกถึงยี่สิบสี่ ปี ที่ต้องคดียาเสพติดลดลงจากจำนวน เก้าสิบสอง คน เหลือ สิบแปด คน มีแผนการดำเนินระยะงานระยะยาว สาม ปี สู่การเป็นอำเภอ To be Number One เป็นต้นแบบระดับดีเด่นของจังหวัดอุบลราชธานี และระดับเงินภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการดำเนินงานตามแนวทาง To be Number One อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน สร้างค่านิยมให้เยาวชนเก่งดีมีสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและนอกจังหวัด พัฒนาชมรมใหม่ในสถานศึกษา ชุมชน และสถานประกอบการต้นแบบ ครบทุกประเภทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา พวกเรามีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ อำเภอเขื่องในได้รับรางวัลนายอำเภอนักรณรงค์งดเหล้าลดปัจจัยเสี่ยง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุน้อย ได้รับรางวัลหน่วยงานที่ดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดีเด่นระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันลีลาศการกุศลประเภททีม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมาชิกชมรม To Be Number One โรงเรียนเขื่องในวิทยาคาร ได้รับรางวัลชนะเลิศเด็กและเยาวชน เอส ดี เอ็น อุบลราชธานีอวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลนักเรียนพระราชทานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาสอนภาษาจีน มหาวิทยาลัยเหอหนานประเทศจีนจำนวน สอง คน สมาชิก To Be Number One ตำบลสร้างถ่อ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดมิสแกรนด์จังหวัดศรีสะเกษ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเขื่องใน ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นตัวแทนเข้าประกวดในระดับตำรวจภูธรภาคสาม โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในอำเภอเขื่องในได้รับรางวัลฟันเฟืองพชอ จากกระทรวงมหาดไทยและสสส จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นทำให้เกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้จำนวนผู้เสพยาเสพติดในเด็กและเยาวชนจำนวนนักสูบและปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรลดลง ผลการดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้นในสี่ตำบล มีเยาวชนกลับเข้าทำงานจำนวน สิบเอ็ด ราย และศึกษาต่อจำนวน ห้า ราย อำเภอเขื่องในได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนอำเภอ To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเข้าร่วมประกวดผลงานโครงการ To Be Number One ในระดับประเทศประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จและความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอำเภอเขื่องใน เราขอตั้งปณิธานว่าจะขับเคลื่อนดำเนินงานโครงการ To Be Number One ด้วยความมุ่งมั่นและเข้มแข็ง เพื่อให้เยาวชนคนเขื่องในเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เขื่องในเมืองแห่งความสุข เยาวชน เก่งดีมีสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด We are To be number one เขื่องใน เอ้ย
โอ้โหเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีฮะ